ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่ เราก็พามาดูบ้านน้องเมย์ครับ นี่ก็ก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับนี่บ้านน้องเมย์ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอีกประมาณสัก วันสองวันครับ ก็จะได้ มุงสังกะสีครับนี่ พ่อควานก็ กำลัง เตรียมที่จะมุงสังกะสีครับ ตอนนี้ก็ ทำโครงเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ทำโครงเสร็จแล้ว ก็รื้อใหม่ครับรื้อใหม่แล้วก็ ซื้อไม้ซื้อสังกะสีครับ ก็ได้คะแนนจาก การขายผลไม้ออนไลน์นะครับ นี่ก็ เป็นการ ทำบ้านให้กับน้องเมย์ใหม่ครับ นี่พอควานทำไม่ไม่ใหญ่ไม่โตครับ พอให้น้อง ได้หลบแดดหลบฝนครับ บ้านนี้ก็ ค่อนข้างกว้างอยู่ครับนี่ ก็กว้างพอ สมควรครับ ก็พอให้น้องได้หลบแดดหลบฝนหรือว่าเวลาน้อง คลอดยังไงก็พอให้ น้องได้หลบแดดหลบฝนครับ นี่สังกะสีก็ที่รื้อออกครับ นี่ก็ที่รื้อ ก็ทำการเปลี่ยนสังกะสีใหม่ครับทำการเปลี่ยนสังกะสีแล้วก็ เปลี่ยนไม้ครับ เปลี่ยนไม้ ที่เป็นโครงครับ พ่อควานก็ เอาโครงไม้นะครับ ก็ไม่ได้ทำแบบว่า ถาวรครับ ก็ ทำพอให้น้องได้ หลบแดดหลบฝนไปครับช่วงนี้ นี่ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ก็รออีกประมาณสัก แค่เหลือแค่มุงสังกะสีครับ มุงสังกะสีแล้วก็ จะพาน้องมา ขึ้นบ้านใหม่ครับ นี่ ก็มาอยู่ที่ ที่เก่าแล้วครับ แต่ทำเป็นบ้าน ใหม่ให้น้องครับ พอดีบ้านของน้องก็ ผุพังครับ ใช้งานมานานมากแล้วนะครับ ก็ใช้งานมาก็ สี่ห้าปีครับ เป็นไม้ก็จะ ผุเวลา โดนแดดลมฝนหน่อยก็สังกะสีก็เริ่มผุพังครับ นี่ก็ทำร่วมด้วยช่วยกันครับกับ ควานหลายๆเชือกครับ ก็มาร่วม สร้างบ้านให้กับน้องเมย์ครับ ส่วนน้องเมย์ก็ ไปมัดอยู่ที่ บ้านของคุณยายทองอินครับนี่เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูน้องเมย์ครับ นี่นะครับมามาดูน้องเมย์ครับนี่ น้องเมย์มาอยู่บ้านคุณยายครับคุณยายบ้านของคุณยายก็ เริ่มผุพังแล้วนะครับนี่ก็สังกะสีก็ เป็นสังกะสีก็ใช้งานมานานพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะซ่อมแซมบ้านน้องเมย์ค่อย มาซ่อมแซมบ้านของคุณยายครับ นี่ก็ใช้งานมาก็จะ สี่ห้าปีแล้วนะครับนี่สังกะสีก็เริ่มผุพังแล้วครับ มาดูน้องเมย์ตอนนี้ น้องก็ท้องก็เริ่มหย่อนแล้วนะครับนี่ก็เริ่มมีน้ำนมไหลแล้วนะครับ พ่อควานแม่ควานก็นอนเฝ้าสังเกตอาการน้อง ส่วนคุณยายทองอินนู่นครับคุณยายทองอิน นู่นอยู่ทางนู้นครับนู่นก็อาจจะมองไม่เห็นครับ นี่เดี๋ยวเราจะพาพาไปดูคุณยายทองอินด้วยนะครับตอนนี้ก็ พามาดูบ้านของน้องเมย์ แล้วก็บ้านของคุณยายครับนี่ เดี๋ยวบ้านน้องเมย์เสร็จแล้วก็จะพาคุณยายมา ที่ บ้านของคุณยายนะครับพอดีคุณยายไปอยู่นู่นครับอยู่ข้างหลังนู่นครับ ที่คุณยายอยู่ก็มีร่มนะครับมีร่มก็เป็น บ้านช้างที่เขาย้ายกลับบ้านนะครับก็ เราก็ให้คุณยายไปอยู่ทางนู้นครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูคุณยายครับว่า คุณยายเป็นยังไงตอนนี้ครับ นี่นะครับพามาดูคุณยายครับนี่คุณยายของเราอยู่ ที่บ้านที่ตรงนี้ครับ พอดีตรงนี้ก็มีบ้านอีกหลังหนึ่งพอดี ช้างที่อยู่ตรงนี้เขาก็ได้ย้ายครับย้ายกลับบ้านเกิดครับนี่ นี่ก็ เขาก็ได้รื้อ เก็บข้าวเก็บของกลับบ้านเกิดก็ตั้งแต่โควิด โควิดครั้งที่สองครับนี่ นี่ก็เป็นระลอกที่สามสี่แล้วครับตอนนี้ คุณยายของเราก็อยู่ตรงนี้ก็ร่มรื่นดีนะครับตรงนี้นี่ พามาอยู่ที่ บ้านของ น้องช้างที่กลับบ้านครับนี่ส่วนทางนู้นก็มีอีกเชือกนึงครับนู่นทางนู้นครับ โอ้ทางนู้นน้องใบเตยครับ เวลาตอนกลางวันน้องช้างก็จะมาเข้าร่มนะครับเข้าร่มตอนเช้าพอควานอาบน้ำเสร็จก็ พามาเข้าร่มครับให้น้องได้กินหญ้าครับกินหญ้าตอนเย็นๆก็ จะพาน้องไปอาบน้ำอีกนะครับพาน้องไปอาบน้ำแล้วก็จะพาน้องเข้านอนตรงที่ ที่นอนของน้องครับ ส่วนตัวนู้นก็ พ่อควานเขาก็อยู่ที่บ้านครับ นี่ ทางนู้นเป็นน้องใบเตยครับทางนู้นนี่ ตรงนี้ก็จะมีสองเชือกนะครับ ก็ ติดติดติดกันครับคุณยายโอ้คุณยายกำลังอร่อยครับกินสับปะรดครับนี่เมื่อเช้าก็ พ่อควานไปเอาสับปะรดมาครับเมื่อเช้านี่ คุณยายตอนนี้คุณยาย แผลของคุณยายก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับแผลของคุณยายที่ตอนที่คุณยาย มีอาการ เป็นฝีครับตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับนี่ ก็ได้คะแนนจากที่พ่อควานแม่ควานครับไลฟ์ผลไม้ออนไลน์ครับก็ได้นำคะแนนมา เป็นค่ายาให้คุณยายไปด้วยนะครับค่ายาล้างแผลให้คุณยายไปด้วยนะครับ เดี๋ยวไปอยู่ดูอีกข้างหนึ่งครับพอดี ข้างนี้ก็เริ่มยุบแล้วนะครับนี่ข้างนี้ก็เริ่มยุบแล้ว อีกข้างหนึ่งก็จะเริ่มหายเหมือนกันครับเริ่มยุบอาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ นี่ก็เริ่มยุบแล้วครับข้างนี้นี่ข้างนี้ก็จะจะยุบเร็วแล้วนะครับข้างนี้นี่ พ่อควานคิดว่าข้างนี้ก็คงจะหายเร็วกว่าอีกข้างหนึ่งครับ โอ้คุณยาย กินสับปะรดอย่างอร่อยเลยครับ สับปะรดนี่ก็จะเป็นอาหารหลักของน้องช้างครับ อาหารหลักของน้องช้าง ก็พ่อควานจะก็จะเกี่ยวหญ้ามาเสริมด้วยนะครับเกี่ยวหญ้ามาเสริม แล้วก็ เวลา ตอนเย็นๆก็จะเอาไปให้คุณยายแล้วก็น้องช้าง ที่ดูแลก็ อีกหนึ่งคันรถครับก็เป็นรถเข็นครับอีกหนึ่งคันรถ ก็จะให้น้องช้างได้ทาน สับปะรดตอนเย็นๆต่อก่อนนอนครับ ตอนกลางวันก็กินทั้งวันครับกินทั้งวันน้องช้างนี่กินทั้งวันเลยครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากแม่ๆพี่ๆ กดติดตามช่องพังน้องเมย์ของเราด้วยนะครับ เราก็ จะไลฟ์ผลไม้ครับผลไม้ออนไลน์ครับก็จะไลฟ์ ช่วงเวลา สี่โมงเป็นต้นไปครับ ก็ อาจจะมาช้าหน่อยครับบางวันครับเพราะว่า ก็จะทำการล้างแผลให้คุณยายครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้พ่อควานก็ ต้องขออนุญาต ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ